ทุกคนมาดูเลยนี่มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นของเรา มันเริ่มโตแล้วนะ
ใช่เริ่มสูงกว่าบ่อแล้ว
ใช่ใช่และเท่าที่เราสังเกตดูกิ่งมันเหมือนกับที่เราไปเจอต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นของทางสวนสิริลุกชาติอะ
อ่า
เหมือนเลยเหมือนเลย แต่ที่เราเซอร์ไพรส์มาดูนี่ เราเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันเจริญเติบโตง่ายขนาดเนี้ย นี่คือกิ่งที่โน้มลงดิน แล้วนี่ มันมีราก เดี๋ยวให้ดู ดูดิรากมันออก
คือโน้มลงดินแล้วก็มีรากตรงข้อเลยเหรอ
เออ เห็นปะ
เออจริงด้วยอ่ะ
มีคนบ่นอยากได้พอดี เนี่ยเดี๋ยวเอาไปชำให้
อุ้ย
เดี๋ยวเอาไปชำให้ ใครอยากได้
ตรงนั้น
อันนี้มีปะคิดว่า
อืม ไม่มี
ไม่มีแต่
อันนู้นนะ
ไหน
ข้างหลังนะมีไหม
นี่เหรอ
อืมไม่มีเหมือนกัน
ก็ยังไม่มีเดี๋ยวเราลองเอากิ่งนี้ไปเทสชำดูก่อน ถ้ารอดเดี๋ยวเอามาแบ่งให้ นี่เดี๋ยวเด็ดใบออกก่อนนะ เพื่อลดการคายน้ำให้ได้มากที่สุดนะฮะ ชึบอย่างนี้ดีกว่า กบลงไป สักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยหาอะไรมาค้ำ
อืม
ให้ต้นมันตั้งขึ้นมา
รอให้มันแน่นกว่านี้หน่อย แต่คิดว่าน่าจะรอดแหละ
มันมีรากแล้วอะเนาะ
อืมรากมันดูแข็งแรงอยู่
เดี๋ยวเราอนุบาลไว้กับเพื่อนเขาตรงนี้เลย มาดูกัน จะมีต้นไหนรอดบ้างนะฮะ